สวัสดีครับผมทุกทุกท่านครับผม เดี๋ยวผมจะมาพาทดสอบมอเตอร์เวลาเขาพันไม้ สามเฟสเนี่ยเขาจะลองกันจังไดในเมื่อไฟบ้านเขามี แค่ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับเด้อ เริ่มต้นที่มอเตอร์มอเตอร์เขาจะพันมาเป็นหกเส้น ก็คือหัวหางหนึ่งชุดหนึ่งหัวหางหนึ่งชุดหนึ่งนี่นะครับเด้อเดี๋ยวผมซูมกล้องไปเบิ่ง เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง อ่า อันนี้นะครับเด้อ ผมซูมให้เบิ่งอันนี้คือคือชุดนี้ชุดนี้มันเป็นหัวเป็นหางกันจังซี่ครับเป็นหัวเป็นหางสองหัวหางสาม นะครับ แล้วหลังจากนั้นมอเตอร์มอเตอร์สามเฟสนี่เขาจะร่วมหัวหรือร่วมหางไว้ก็ได้ ซึ่งอันนี้ผมร่วมหางก็คือตัวนี้นะครับเด้อ แล้วมันจะมีอีกสูตรหนึ่งก็คือเป็น เป็นอ่ามี ว่า star delta มันจะมีมีสองสองวิธีในการต่อของสามเฟส ก็คือ หัวบอกบวกหางหัวบวกหางมันมันก็จะกลายเป็นสามเส้น เป็น star กับเป็นเดลต้าจังซี่นะครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมอนุญาตถอย ซูมอืม อ่า ตอนนี้ การทดสอบของเราอ่าอันนี้เขาร่วมไว้แล้วอ่าเขาเขาได้ออกมาสามเส้นเด้อบัดนี้ก็สิใส่ C start C start นี่มันจะเป็น มันจะเป็นอ่าร้อยไมโครหรือสองร้อยสามร้อยไมโครก็ได้ครับบ่เป็นหยังอ่านี่อันนี้สายเขาก็เหลือมาสามเส้นนี่เนาะนี่ เหลือมาสามอันนี้เขามาต่อจังซี่อ่าสมมติ อ่าเขาก็ต่อเข้าไป นี่เออ ปั๊บเข้าไป อ่าอันนี้เขาเขาก็วางไว้นี่ นี่นี่เหลืออีกสองเส้นเด้อ อันนี้ซี่ซี่ต่อไปแล้ว อันนี้สายไฟมา สายไฟมาเขาก็มา มัดเข้าไปนี่ นี่นะครับอันนี้เส้นนี้เส้นนี้เขาก็ไปร่วมกับตัวนี้ นี่ นี่เขาร่วมเข้าไป นี่ เดี๋ยวช็อตกันนะครับเด้อ บัตรตัวนี้เขาจะมาสตาร์ทนะครับนี่ เออโดย โดยการ นี่ก็คือเขาสตาร์ทแล้วเขาเอาออกครับ เบิ่งนะครับเด้อนี่เขาเขาจี้ไว้ นี่เนี่ยมันจะหมุนไปอีกข้างหนึ่ง แต่เดี๋ยวเขาจะทดสอบเบิ่งอีกว่ามันจะหมุนกลับอีกข้างหนึ่งได้บ่ เอาไว้จังซี่ เอากับปลดตัวนี้ออก เอามาไว้แต่สตาร์ทเอานี่เข้าไปแท่น จังซี่ครับ เออ เออนี่ แล้ววันนี้เขามาเสียบอันนี้จี้สตาร์ทไว้ เนี่ยมันก็หมุนกลับทางมาทางนี้ทันทีครับ อ่านี่คือการทดสอบ อ่าทดสอบโดยไฟสองร้อยยี่สิบ โดยบ่ใส่ไฟสามเฟสนะครับเด้อ อ่านี่คือเป็นการทดสอบเสร็จสมบูรณ์ครับ